สวัสดีครับ เคยได้ยินที่เขาว่ากันว่า คนไม่เชื่อ พูดให้ตายยังไงมันก็ไม่เชื่อไหมครับ ผมเองก็เข้าใจดี ว่ายังมีอีกหลายคน ที่คิดว่าเรื่องผี วิญญาณ หรือความตาย เป็นเรื่องสนุก เป็นเรื่องที่เอามาล้อเล่น หรือเป็นเรื่องที่เอามาทำให้มันกลายเป็นเรื่องตลกได้ แต่ในความเป็นจริงนั้น มันกลับตรงข้ามกัน มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเอามาล้อเล่น หรือเป็นเรื่องตลกอะไรเลยครับ ผมชื่อเบสนะครับ และเรื่องที่ผมจะเล่านั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเป้ เพื่อนของผมเอง ผมอยากให้เรื่องที่ผมจะเล่านี้ เป็นเรื่องเตือนใจ และให้สติกับใครหลายๆคนครับ ผมกับเป้เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยมัธยมและมหาวิทยาลัย ถึงแม้จบออกมาเราจะทำงานกันคนละที่ แต่ความสนิทสนมของเราสองคนก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ถ้าเรียกกันแบบสมัยก่อน ก็คงจะเรียกว่าผมกับมันเป็นเกลอกันก็ว่าได้ แต่ถึงจะสนิทกันมากและรู้ใจกัน ชนิดว่าความลับอะไรก็รู้ของกันและกันหมด แต่นิสัยของผมกับเป้ก็ต่างกันมากพอสมควรครับ เพราะผมเป็นคนที่นิ่งๆไม่ค่อยอะไรกับสิ่งต่างๆรอบข้าง หรือจะเรียกว่าเป็นคนเงียบๆก็น่าจะได้ ซึ่งต่างกับเป้ที่มันเป็นคนพูดมาก และมีนิสัยห่ามๆ กล้าทำไปซะทุกอย่าง ซึ่งตรงข้ามกับผมที่พยายามจะให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย หรือเซฟโซนตลอดเวลา และดูเหมือนเป้มันจะติดผม มากกว่าผมติดมันซะอีก ตอนที่แยกกันอยู่คนละห้อง เพราะเราทำงานกันคนละที่ และค่อนข้างจะไกลจากหอพักที่เราอยู่กันเมื่อก่อน ผมที่แยกออกมาแล้วก็ซื้อคอนโดเอง และใช้ชีวิตแบบคนเมืองเต็มรูปแบบ แต่ก็ต้องรู้สึกลังเลใจ อยากจะขายคอนโด เพราะที่คอนโดของผมนั้น มีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในคอนโดที่ผมอาศัยอยู่ครับ สาเหตุการตายผมขอไม่เล่าถึงนะครับ แต่มันก็ทำให้หลายๆคนที่อยู่ชั้นเดียวกันกับผม พากันทยอยย้ายออกไป แม้แต่ห้องที่อยู่ไกลกว่าห้องของผม ก็ยังย้ายออกเลยครับ ส่วนผมเองก็อยู่เยื้องจากห้องที่เกิดเหตุเพียงแค่สองห้อง ช่วงเย็นวันที่เกิดเรื่อง ผมก็โทรไปเล่าเรื่องนี้ให้เป้มันฟัง ซึ่งดูมันจะสนใจมากๆ เฮ้ย คืนนี้กูไปนอนห้องมึงดีกว่าวะ จะมาทำไม มึงก็รู้ว่าเขาไม่ให้คนนอกเข้าออกตอนนี้ ผมพยายามจะปฏิเสธออกไป แต่มันก็พยายามตื้อ และบอกให้ผมบอกกับรอปอภหรือคนดูแล ว่ามันเป็นญาติ และมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องมานอนที่นี่ ซึ่งในความเป็นจริง มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ เพราะรอปอภเห็นเป้มันมาบ่อย ก็เลยไม่ติดอะไร พอขึ้นมาถึงชั้นที่ผมอยู่ เป้มันก็เดินตรงไปที่ห้องที่ติดป้าย และสัญลักษณ์ห้ามเข้าไว้ทันทีเลยครับ ห้องนี้เหรอวะ อยู่ใกล้ห้องมึงมากเลยวะ มึงจะมานอนก็มานอนเฉยๆ ไม่ต้องคิดจะทำอะไรแผลงๆ กูไม่อยากมีปัญหา เฮ้ย ก็ถ้ามึงไม่ไปบอก ไม่มีใครไปฟ้อง ไม่มีใครเห็น กูว่ามึงก็ไม่มีปัญหาหรอก เป้พูดจบ ผมก็ชี้นิ้วไปที่เพดาน ให้มันดูกล้องวงจรปิด ที่มองเห็นทั่วทางเดินทั้งชั้น แต่มันก็ทำท่าทางไม่สนใจ สวยไหมวะ เป้มันถามผม ซึ่งในตอนนั้น ผมไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร ก็เลยถามมันกลับออกไป ว่ามันพูดถึงอะไร เอ้า ก็ผู้หญิงคนที่ตายไง สวยไหม มึงเคยเจอหรือเปล่า ไอ้เป้ มึงพูดอะไรให้เกียรติคนตายบ้างสิวะ มึงก็คิดมากไป กูก็แค่อยากรู้ ถ้าสวยก็น่าเสียดายแย่เลย ยังไม่ทันได้กูเป็นผัว ก็มาตายซะละ ผมตกใจกับสิ่งที่เป้พูดเป็นอย่างมาก ก่อนจะต่อว่ามันไปยกใหญ่ มันเองก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร แต่กลับหัวเราะเยาะเย้ยที่ทำให้ผมหัวร้อนได้ ผมบอกให้มันรีบเข้าไปในห้องพร้อมกัน แต่มันก็หันมามองแล้วทำท่าไม่สนใจ ก่อนจะหันไปมองที่ประตูนั้น และพูดอะไรบางอย่างที่ผมได้ยินไม่ชัด ผมหงุดหงิดที่เป้มันทำพฤติกรรมไม่ดี และกลัวว่าจะมีใครมาเห็น ก็เลยเข้าห้องไปก่อน ประมาณไม่ถึงห้านาทีเป้มันก็เดินตามเข้ามา ผมบอกให้มันล็อกประตูให้เรียบร้อยด้วย ซึ่งมันก็จัดการล็อกประตูเรียบร้อย และมานั่งที่โซฟาในห้องผม ส่วนผมเองก็นั่งทำงานอยู่ตรงโต๊ะทำงานที่ผมจัดไว้ใกล้ๆกับโซฟา เป้มันดูทีวีไปหัวเราะไปอย่างสนุกสนาน และชวนผมคุยเป็นระยะระยะ ถึงผมจะหงุดหงิดอยู่บ้าง แต่ก็ดีที่มีมันมาอยู่เป็นเพื่อน ในช่วงเวลาที่มีคนตายในพื้นที่ที่เราอยู่แบบนี้ จนกระทั่งเวลาห้าทุ่มกว่าๆมันก็บอกกับผมว่ามันเริ่มง่วงแล้วจะขอตัวไปนอนก่อน ซึ่งผมก็โอเคให้มันเข้าห้องไปนอนก่อนเพราะผมต้องทำงานต่ออีก เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืนครึ่ง เบส เสียงของเป้ทักผมขึ้นจากทางด้านหลัง ทำให้ผมตกใจสะดุ้งตัวจนเกือบตกเก้าอี้ ผมหันไปมองเป้ที่มายืนอยู่ข้างหลัง ซึ่งสีหน้าของมันดูแปลกๆ เป็นอะไรวะ มึงเพิ่งไปนอนเอง นอนไม่หลับเหรอ มึงจะนอนตอนไหน ไปนอนเป็นเพื่อนกูหน่อยสิ ผมมองหน้ามันแล้ว ก็ดูนาฬิกาในคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว ก็เลยปิดคอมและเข้าไปนอนพร้อมๆกันกับมัน และทั้งคืนนั้น ผมก็หลับสนิทดี ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่น่ากลัวเกิดขึ้นเลย ผมตื่นเช้าขึ้นมาตามเสียงนาฬิกาปลุก ก็ไม่เห็นว่าเป้มันอยู่แล้ว และมันออกไปตอนไหนผมเองก็ไม่รู้ เพราะมันไม่ได้ปลุกผม ผมอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงาน แล้วก็โทรหามัน เพราะอยากจะรู้ว่าออกไปตอนไหน แต่มันก็ไม่ยอมรับสาย และผมก็ไม่ได้เจอมันอีกเลยครับ จนสัปดาห์กว่าๆผมเริ่มสงสัยแล้ว ว่ามันน่าจะมีเรื่องอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เพราะมันไม่เคยหายไปนานขนาดนี้ และไม่ว่าจะมีเรื่องเครียดอะไรยังไง ก็จะเงียบไปไม่เกิน สองสาม วัน แล้วมันจะติดต่อกลับมา ด้วยความที่เป็นห่วง กลัวว่ามันจะมีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ผมก็เลยตัดสินใจโทรไปหาแม่ของเป้ครับ ครั้งแรกแม่ของเป้ไม่รับสาย จนครั้งที่สองในช่วงเย็นที่ผมโทรไป แม่ของเป้ก็รับสาย แล้วผมก็ได้ยินเสียงของเป้โวยวายลอดออกมาเป็นระยะระยะ ซึ่งดูเหมือนกับว่าทางนั้นจะค่อนข้างวุ่นวายมาก เบส พรุ่งนี้ว่างไหม แวะมาหน่อยนะ แม่กำลังจะโทรหาพอดี แวะมานะ เสียงแม่ของเป้สั่นมากๆตอนที่คุยกับผม และขอร้องให้ผมแวะไปที่บ้าน ซึ่งอยู่ในเขตปริมณฑล ที่ค่อนข้างไกลจากที่ผมอยู่พอสมควร แต่เพราะผมยังติดงานและไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ ผมก็เลยยังไปไม่ได้ แม่ของเป้เองก็โทรตามผมหลายครั้ง แต่ก็ไม่ยอมบอกเวลาที่ผมถามว่ามีเรื่องอะไร บอกแค่ว่าอยากให้มาดูเอง จนในที่สุด ที่ผมเคลียร์งานได้ในเย็นวันศุกร์ ก็รีบเดินทางไปหาเป้ที่บ้านมันทันทีครับ พอผมไปถึง สิ่งที่ผมเห็น ก็คือพี่ชายและแม่ของเป้ กำลังช่วยกันจับตัวเป้ ที่มีอาการโวกเวกโวยวายและตะโกนเสียงดังลั่นบ้าน ผมเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบเข้าไปช่วย แต่พอเป้มันเห็นผม จู่ๆมันก็นิ่งและร้องไห้ออกมา มันร้องไห้เกาะขาผม พร้อมกับพูดขอโทษไม่ยอมหยุด ขอโทษ ขอโทษกูกูกูขอโทษ กูขอโทษ สภาพของเป้ในตอนนี้ ดูไม่ใช่เป้ที่ผมเคยรู้จัก มันเปลี่ยนไปและดูเหมือนไม่ใช่คนปกติทั่วไปอีกแล้ว เป้มันร้องไห้พูดขอโทษกับผมไม่ยอมหยุด จนสุดท้าย พี่ชายของมันก็ขอให้ผมพามันเข้าไปในบ้าน เพราะดูเหมือนว่ามันจะสงบลงกว่าหลายวันที่ผ่านมาเมื่อได้เห็นผม ผมพาเป้กลับเข้าไปในห้องนอนของมัน แม่ของเป้ก็บอกให้ผมช่วยบอกให้มันกินยา ซึ่งมันก็ทำตามที่ผมบอกอย่างว่าง่าย ไม่นานประมาณสิบกว่านาที เป้มันก็สงบและหลับไป ผมรีบถามพี่ปอนพี่ชายของเป้และแม่ของเป้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทั้งสองคนดูท่าทางเครียดมากๆเหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน และคนที่เล่าให้ผมฟังก็คือพี่ปอนครับ พี่ปอนเล่าว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งก็คือช่วงวันสุดท้ายที่มันไปนอนที่คอนโดของผม จู่ๆที่ทำงานของมันก็โทรไปหาพี่ปอน และบอกว่าเป้มันมีอาการแปลกๆมองคนอื่นตาขวาง มีอาการหวาดระแวง จนเริ่มหนักมากขึ้น และไปทำงานไม่ได้ พี่ปอนก็เลยพากลับมาอยู่ที่บ้านก่อน แต่พอกลับมาอยู่ที่บ้าน เป้มันก็เป็นหนักมากขึ้นอีก บอกว่าไม่อยากนอนหลับ ไม่อยากหลับตา กลัวความมืด และไม่ชอบอยู่คนเดียว จนแม่และพี่ปอนต้องผลัดกันมาดูแล พามันไปหาหมอก็แล้วแต่ก็ไม่ได้เรื่องอะไรกลับมา มีแต่ยาระงับประสาทและยานอนหลับมาให้ ผมเลยตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องที่เป้มันไปนอนที่คอนโดของผม ให้พี่ปอนและแม่ของเป้ฟัง แล้วมันไปพูดอะไรนอกจากนั้นอีกไหม ผมก็ไม่รู้เลยครับ แต่ที่รู้ มันพูดไม่ดีแค่นั้น แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันไปพูดท้าทายอะไรอีกไหม พี่ปอนและแม่ของเป้มีสีหน้าไม่ดีเท่าไหร่ เลยบอกกับผม ว่าอยากจะให้ผมอยู่ด้วยตอนที่พาหมอมา ซึ่งก็หมายถึงคนที่มีวิชาเกี่ยวกับพวกวิญญาณ เพื่อมาดูอาการของเป้นี่แหละครับ คืนนั้น ผมก็เลยได้นอนที่บ้านของเป้ โดยที่ไม่ทันได้เตรียมอะไรมาด้วย และมันก็เป็นคืนที่ทำให้ผม ได้รู้ความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่เป้มันหลับไป มันก็หลับยาวไปเลยครับ จนถึงสี่ทุ่ม ที่ผมเข้ามานอนในห้องกับมัน มันก็ยังไม่ตื่น พี่ปอนบอกกับผม ว่าโชคดีที่เป้มันได้กินยาและหลับไปบ้าง คืนนี้พี่ปอนกับแม่ก็เลยได้พักผ่อนกัน เดี๋ยวยังไงผมจะช่วยดูมันให้ พี่ปอนกับแม่พักก่อนก็ได้ครับ ผมรับปากออกไปในตอนที่แยกย้ายกันเข้านอน เป้มันก็หลับสนิทนอนนิ่งไม่ขยับตัวไปไหน แม้แต่ตอนที่ผมปิดไฟและขึ้นเตียงไปนอนข้างๆมัน ผมมองมันในความมืด ในหัวก็คิดอะไรไปเรื่อย แต่จู่ๆผมก็เห็นเหมือนหัวของใคร ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากเตียงฝั่งทางเป้ และมองตรงมาที่ผม ผมรีบขยับตัวลุกขึ้น หยิบมือถือขึ้นมาส่องไฟ แต่ก็ไม่เห็นอะไร ผมปิดไฟมือถือ นั่งสวดมนต์และรีบห่มผ้านอนทันทีเลยครับ เพราะรู้สึกไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ ช่วงกลางดึก ผมรู้สึกนอนหลับไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่ มันกระสับกระส่ายไปหมด แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ที่น่าตกใจกว่านั้น คือผมเห็นเป้มันกำลังนั่งยองๆ และโน้มหน้าลงมามองที่ผม ผมรีบขยับตัวหนีมันทันที มึงเป็นอะไร เป้มันขยับตัวแล้วเงยหน้ามามองผมที่ขยับตัวหนี ผมรีบลุกขึ้นจากเตียง กำลังจะเดินไปเปิดไฟในห้องนอนของมัน มึงเป็นใคร มึงจะมาเอาคนของกูไปอยู่กับมึงใช่ไหม ผมหันไปมองเป้ในความมืด ก็เห็นว่ามันเดินแบบนั่งยองๆ และกระโดดลงจากเตียงมา ซึ่งเป็นอาการที่คนปกติไม่น่าจะทำได้ ผมรีบหันไปเปิดไฟ แต่พอหันกลับไปมอง ก็เห็นว่าเป้มันยังนอนนิ่งอยู่บนเตียงเหมือนเดิม ผมขนลุกขึ้นมาทันทีเลยครับ เริ่มแน่ใจแล้วว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆผมเลยเปิดไฟทิ้งไว้ และกลับไปนอนข้างๆมันเหมือนเดิม แต่คราวนี้ผมเลือกที่จะนอนหันหลังให้มัน เบส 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 เสียงเรียกของเป้ ปลุกให้ผมตื่นจากอาการสลึมสลือที่ใกล้จะหลับอยู่แล้ว ผมพลิกตัวหันไปหามันแล้วค่อยๆลืมตามองไปที่เป้ ก่อนที่ผมจะต้องสะดุ้งตัวสุดขีด เพราะสิ่งที่ผมเห็นนั้น คือผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังนอนทับอยู่บนร่างของเป้ เธอนอนในลักษณะที่ตัวนาบไปกับเป้ แม้แต่ใบหน้าก็นาบกันไป ซึ่งเป้มันก็ร้องเรียกผม ด้วยเสียงที่ไม่ชัดมากนัก เป็นระยะระยะ ส่วนผมเองในตอนนั้นก็ไม่ได้สติอะไรแล้วครับ รีบวิ่งออกมาจากห้องนอนของมันทันที ผมยกมือขึ้นพนม และสวดมนต์ในบทที่ตัวเองจำได้ ถึงแม้ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหม และคืนนั้นทั้งคืน ผมนั่งอยู่ที่ห้องรับแขกของบ้านเป้ทั้งคืน ไม่กล้าแม้แต่จะหลับ หรือกลับเข้าไปในห้องของมันเลย เพราะขนาดว่าผมเปิดไฟให้สว่างจ้าแล้ว ยังเห็นชัดเจนขนาดนั้น ถ้าอยู่ต่อไม่รู้ว่าผมจะเห็นอะไรอีกไหม จนเวลาประมาณตีห้ากว่าๆแม่ของเป้ก็เดินลงมาจากชั้นสอง ผมรีบเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ของเป้ฟัง ซึ่งในช่วงเช้า หมอที่แม่ของเป้นัดไว้ก็มาถึงพอดี ในตอนนั้น ที่พวกเราทุกคนเข้าไปหามัน เป้มันก็ยังนอนหลับอยู่เลยครับ แตกต่างจากเมื่อคืนที่ผมเจอ ไปบอกอะไร ไปพูดอะไรไว้ เขาก็มาทำตามคำขอ จะให้ทำยังไงล่ะทีนี้ หมอคนนั้นพูดขึ้น หลังจากที่ทำพิธีอะไรสักอย่าง พี่ปอนและแม่ของเป้หน้าเสีย ไม่ต่างจากผมเลยครับ มันบอกว่าถ้ากูมีจริง ก็ให้กูมาอยู่กับมัน มันจะเอากูทำเมีย จู่ๆเป้ที่นอนหลับอยู่ก็ลุกขึ้นมานั่ง พร้อมกับพูดในสิ่งที่ผมและคนอื่นๆไม่รู้ แม่ของเป้ร้องไห้ออกมา พี่ปอนก็ปลอบใจ ส่วนผมเองก็ได้แต่อึ้งๆไม่รู้จะพูดอะไรต่อ จะเอาไปให้ได้เลยใช่ไหม ขอดีๆจะให้คืนไหม หมอคนนั้นถามออกไปแต่ไม่มีการตอบรับอะไร แล้วเป้มันก็เอนตัวลงไปนอนอีกครั้ง คราวนี้มันลืมตาตื่น และกลับมาโวกเวกโวยวายอาละวาดอีกรอบ ไม่ ไม่ไม่ไม่เอากูกูขอโทษขอโทษ ไม่อยากได้ ไม่ไม่เอาแล้ว ผมที่ได้เห็นสภาพของเป้แล้ว ก็ได้แต่รู้สึกเวทนามันครับ เพราะหมอที่พามา เขาบอกว่าไม่อยากจะแก้ให้ เพราะมันหาเรื่องของมันเอง หากรรมมาใส่ตัวเอง ถ้าเขาช่วยหรือพยายามแก้ เขาเองก็อาจจะเดือดร้อนได้ เพราะวิญญาณนั้นไปอย่างไม่สงบ และยังไม่ถึงคราวตาย แต่ตายเพราะคนอื่นกระทำให้ตาย หลังจากที่รู้อย่างนี้แล้ว ครอบครัวของเป้ที่มีกันอยู่แค่สามคน ก็พาเป้ไปหาหมอ ทั้งทางวิทยาศาสตร์และทางไสยศาสตร์ แต่ทำยังไงก็ไม่หายครับ ทุกวันนี้ มันยังคงเป็นเหมือนเดิม และสภาพร่างกายก็ซูบผอมลงไปเรื่อยๆ ทั้งป่วย และมีอาการเหมือนจะไม่รอดเข้าไปทุกวัน ที่ผมนำเรื่องนี้มาเล่า ก็เพราะอยากจะให้เป็นเรื่องเตือนใจ สำหรับคนที่คิดอยากลองดีหรือชอบท้าทายปากดีไปเรื่อยนะครับ ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วไม่มีทางแก้ อย่างกรณีของไอ้เป้ คุณก็จะต้องทรมานไปตลอดชีวิต ยังไงก็อยากจะให้มีสติกันทุกคนนะครับ สำหรับใครที่พอจะรู้จักหมอหรือคนที่มีวิชาเก่งๆ ก็แนะนำกันมาบ้างก็ได้นะครับ ผมจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในวันที่เรื่องนี้ถูกนำไปเล่า รบกวนทีมงานช่องเล่าเรื่องผีด้วยนะครับ มันน่ากลัวและน่าเศร้ามากจริงๆครับ ซึ่งผมเองก็ไม่คิด ว่าจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เลย ขอบคุณทุกๆคนล่วงหน้า สวัสดีครับ